ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม มิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับนัดแรกของรอบแรกรอบแบ่งกลุ่มนะเมื่อคืนนะ คู่เมื่อคืนที่เอามาคุยกันเป็นคู่ระหว่างเช็กกับโปรตุเกสนะ คู่นี้เช็คต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งกะว่ารอลุ้นลูกที่สองนะ ไม่ได้ลุ้นลูกที่สองนะ โปรตุเกสชนะไปนะ สองประตูต่อหนึ่ง แต่ว่าไม่กินราคานะ ก็เสียมุมลูกครึ่งไปนะ ไม่ชนะไม่กินไม่ว่านะ แต่เกือบแพ้นะสำหรับโปรตุเกสนะ โดนเช็คยิงนำไปก่อนด้วย แล้วก็มาตีไข่แตกแล้วก็ยิงแซงได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะ ก็โกงตายมาได้นะสำหรับโปรตุเกสในนัดแรกชนะไป สองต่อหนึ่ง นะ เก็บไป สาม แต้ม แต่ว่าไม่กินราคานะ เสียไปมุมหนึ่งสำหรับเมื่อคืนนะคู่โปรตุเกส ส่วนอีกคู่หนึ่งตุรกีเจอกับจอร์เจียนะ คู่นี้ตุรกีต่ออยู่ครึ่งควบลูก ผมให้ต่อทางตุรกีไป ตุรกีก็เอาชนะไปอย่างไม่ยากเย็นนะ สามประตูต่อหนึ่งนะ ทางจอร์เจียก็พยายามสู้แล้วล่ะนะ ตุรกียิงนำก่อนแล้วก็จอร์เจียมาตีไข่แตกตีเสมอได้นะ แต่ก็โดนตุรกียิงไปอีกสองลูกก็แพ้สบายไปนะสำหรับจอร์เจียน้องใหม่ในยูโรคราวนี้นะ ตุรกีที่ว่าเป็นม้ามืดในยูโรหนนี้ร่วมกับทางยูเครนนะ ผลงานดีกว่ายูเครนลิบเลยนะ ยูเครนนี่หงายท้องแห้งแม้งไปเลย แพ้ไป สามศูนย์ นะ ทางตุรกีนี่ทำได้ตามเป้านะ เก็บสามแต้ม ในนัดแรกได้ ตุรกีก็หนทางสดใสเลยนะ ก็ผลประกอบการเมื่อคืนก็โดนไปอีกมุมนึงนะ โอ้โห ผลประกอบการในนัดแรกไม่ดีเลยนะ สำหรับยูโรหนนี้เนาะ เสียมากกว่าได้นะ ก็มาลุ้นกันในนัดที่สองต่อไปแล้วกันเนาะ วันนี้เป็นการแข่งนัดที่สองแล้วล่ะนะ วันนี้ก็จะเป็นสล็อตสามคู่เหมือนเดิมนะ ก็วันละสามคู่ สามคู่ สามคู่ สี่วัน สิบสองคู่ในนัดที่สองเนาะ ส่วนไอ้นัดที่สามเนี่ยจะเป็นวันละสองคู่เหมือนเดิมนะ เป็นวันละวันละหนึ่งกลุ่มนะ นัดที่สามนี่จะแข่งพร้อมกันนะ ในกลุ่ม A สมมุติกลุ่ม A นี่มีเยอรมัน ฮังการี สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็อะไรอีกทีมเนี่ย สกอตแลนด์เนาะ สี่ทีมก็จะเล่นนัดสุดท้ายพร้อมกันเลยนะ ในวันที่สาม ไม่ใช่วันที่สามที่แมตช์ที่สามเนาะ แมตช์ที่สองนี่ก็ยังเป็นสลับกันอยู่เนาะ มีวันละสามคู่เหมือนเดิม สองทุ่ม ห้าทุ่ม แล้วก็ตีสอง วันนี้เลือกคู่นี้มานะ เป็นคู่เจ้าภาพนะ เยอรมันเตะเป็นนัดที่สองนะ เจอกับฮังการีนะ วันนี้เล่นที่สนาม เอ็ม เอช พี Arena เตะกันเวลา ห้าทุ่ม คู่ที่สองเนาะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะ เดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เยอรมันเจอกับฮังการีนะ วันนี้เจอกันที่สนาม เอ็ม เอช พี Arena ที่เมืองสตุตการ์ดเนาะ สตุตการ์ดนี่ก็อยู่ทางค่อนๆมาทางใต้นะ แต่ไม่ใต้ถึงขั้นมิวนิกเนาะ ก็ใต้ประมาณใต้นิดๆแหละนะ อุณหภูมิก็โอเคเลย สิบเก้า องศา แล้วก็ไม่มีฝนด้วยนะ สำหรับวันนี้อากาศดีที่สตุตการ์ดเนาะ เยอรมันนี่ชนะมาในนัดแรกนะ ส่วนฮังการีแพ้มาในนัดแรก มาดู Head to Head กันก่อน Head to Head ของคู่นี้โอ้โห เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกนะ สาม นัดหลังสุดที่เจอกันมานี่เสมอกันไปสอง แล้วก็ฮังการีชนะหนึ่งนะ เยอรมันยังไม่เคยเอาชนะฮังการีได้เลย ในรอบ สาม แมตช์ล่าสุดนะ แมตช์ล่าสุดที่เจอกันมาก็เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นี่เองนะ ไม่นานนะ สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด สาม นัดเนาะ เสมอกัน สอง นัด แล้วก็นัดล่าสุดนี้ฮังการีบุกมาชนะเยอรมันได้ถึงบ้านเลยนะ เล่นกันในยูฟ่าเนชั่นลีกนะ Head to Head สาม แมตช์หลังสุดฮังการีดีกว่านะ อันนี้เหนือความคาดหมายนิดหนึ่ง มาดูตารางคะแนนในกลุ่ม A กันหน่อย เยอรมันนัดแรกที่ชนะสกอตแลนด์ไปอย่างสวยหรูเนาะ ในนัดเปิดสนาม ห้า ประตูต่อหนึ่งก็นำเป็นจ่าฝูงนะ มี สาม แต้มแล้วก็ลูกได้เสียบวก สี่ นะ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์เจอกับฮังการีในนัดแรกเนาะ ชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งก็เก็บ สาม แต้มได้ ตอนนี้อยู่ที่ สอง นะ แล้วก็มีลูกได้เสียบวก สอง ฮังการีอยู่อันดับ สาม นะ ไม่มีแต้ม สกอตแลนด์อยู่อันดับ สี่ ไม่มีแต้มนะ แต่ลูกได้เสียสกอตแลนด์แย่หน่อยนะ ลบสี่ นัดที่สองนี่ก็น่าจะรู้แหละว่าใครน่าจะเข้ามีโอกาสเข้ารอบนะ เพราะอย่างที่บอกไปเนาะ ยูโรคราวนี้มีทีมอันดับ สามถึงสี่ ทีมนะ ที่ดีที่สุดมีโอกาสเข้ารอบนะ หนึ่งสอง นี่เข้ารอบอยู่แล้วชัวร์ๆ ส่วนอันดับ สาม ที่ดีที่สุดนี่มีโอกาสถึง สี่ ทีมเลย ตกรอบแค่ หก ทีมเท่านั้นเอง รอบแรกนะ ยี่สิบสี่ ทีมตกแค่ หก อ่ะ ไม่ใช่ หก ดิ ตก แปด เนาะ ก็ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เออ นะ ก็มีโอกาสเข้ารอบค่อนข้างสูงละสำหรับใครที่เก็บ สาม แต้มได้ สอง นัดติดเนาะ ตอนนี้เยอรมันอยู่ที่ หนึ่ง ฮังการีอยู่ที่ สาม มาดูฟอร์ม หก แมตช์หลังสุดกันหน่อย หก แมตช์หลังสุดของทางเยอรมัน ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง นะ เพิ่งจะมาฟอร์มดีในนัดแรกนะ แต่ก่อนหน้านั้นนี่กระท่อนกระแท่นนะ แพ้ฮังการี เสมออังกฤษ แพ้ญี่ปุ่น เสมอสเปน ชนะคอสตาริกา แล้วก็เพิ่งมาชนะทางสกอตแลนด์ได้สวยๆนะ นัดล่าสุดเนาะ ห้า ประตูต่อหนึ่ง ส่วนฮังการี หก แมตช์หลังสุดจะดูดีกว่าทางเยอรมันซะด้วยซ้ำนะ ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะ ดูฟอร์มหลังสุด ดูตัวเลขหลังสุดนี่ฮังการีดูดีกว่าเยอรมันซะด้วยซ้ำนะ แต่เพียงแต่นัดแรกนะ เปิดหัวไม่สวยสำหรับฮังการีนะ ส่วนเยอรมันนี่เปิดหัวได้แจ๋วเลย มาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน เยอรมัน หก เกม ยิงไป สิบสี่ เสีย สิบ นะ ค่าเฉลี่ยในเกมรุกยิงได้ สองจุดสามสาม เกมรับ หนึ่งจุดหกเจ็ด ก็ยังเป็นตัวเลขที่เยอะอยู่นะ หนึ่งจุดหกเจ็ด ประตูเนาะ ส่วนฮังการี เก้า นัดที่ผ่านมายิงไป สิบเจ็ด เสีย สิบ ค่าเฉลี่ยทางเกมรับนี่จะดูดีกว่านะ เสียแค่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ประตูนะ ส่วนเกมรุก หนึ่งจุดแปดเก้า ก็ไม่ถือว่าแย่นะ หนึ่งจุดแปดเก้า นี่ก็เกือบๆสองลูกเลย แต่เยอรมันนี่ไป สอง ลูกกว่าๆนะ ค่าเฉลี่ยประตูได้เสียก็ดีกันไปคนละอย่างนะ เกมรับนี่ดูฮังการีดีกว่า เกมรุกนี่เยอรมันดีกว่า เดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน เยอรมันกับฮังการีดูแล้วยังไม่มีตัวเจ็บตัวแบนนะ ตัวชุดใหญ่ก็ลงกันได้ครบนะ ทางเยอรมัน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะโกเป็นมานูเอล นอยเยอร์นะเซนเตอร์แบ็กเป็นโจนาธานท่ายืนคู่กับอันโตนิโอ ลูดิเกอร์ ทางฝั่งซ้ายเป็นมิลตันสตัดทางฝั่งขวาเป็นโจชัวคิมิดคู่กลางเป็นปาสคาล กรอสอ้าวเป็นตัวใหม่มานะ จากนัดแรกใช้ทางอันดิตนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ มายืนคู่กับโทนี่โค้ดนัดนี้ใช้เป็นปาสคาล กรอสนะ ตัวรุก สาม ตัวไม่เปลี่ยนแปลงนะ เป็นฟรียองเวิร์ดกุนโดกัน แล้วก็จามามูเซล่านะ หน้าเป้าก็เป็นไคฮาเวิร์ดส่วนทางฝั่งฮังการี สาม สี่ สอง หนึ่ง นะโกเป็นกุลชีนะ สาม ตัวหลังเป็นโบล่า วิลลี่ออบาน แล้วก็ซาไลนะ คู่กลางเป็นเนกี้กับเชฟเฟอร์ ทางฝั่งซ้ายเป็นเคอร์เคส ทางฝั่งขวาเป็นฟิโอล่า ตัวรุกเป็นซาไลยืนคู่กับโซบอสไลนะ หน้าเป้าเป็นวาก้า ก็เป็นชุดใหญ่ของทางฮังการีเลยนะ เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้เปิดมาเป็นทางเจ้าบ้านเยอรมันต่ออยู่ลูกครึ่งควบสอง สกอร์สูงต่ำอยู่ที่ สาม ลูกนะ เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางฮังการีนะ เยอรมันนัดแรกดีไหมดีจริงนะโอ้โหถล่มมา ห้า ประตูต่อหนึ่ง แต่ว่าวันนั้นสกอตแลนด์ไม่ได้เรื่องเลยนะ ผิดกับทางฮังการีนะ แพ้สวิตเซอร์แลนด์มาก็จริงแต่บอลยังดูมีทรงกว่าทางสกอตแลนด์นะแล้วที่สำคัญของผมก็คือไอ้สถิติกับฟอร์มหลังสุดเนี่ย อันนี้ผมเน้นในนัดนี้เลยนะ เยอรมันเล่นดีไหมดี แต่ว่าทาง head to head ที่ผ่านมาเนี่ยสามแมตช์หลังสุดเป็น สาม แมตช์ที่มันไม่ได้นานด้วยนะ ไม่ใช่ปี สองพันเจ็ด ปี สองพันสิบห้า อะไรพวกนั้นนะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองนะ ประมาณปี สอง ปีก็เป็นผู้เล่นชุดนี้แหละเนาะ เป็น head to head ทางฮังการีดีกว่านะ สาม นัดหลังสุดนี่เยอรมันยังเอาชนะทางฮังการีไม่ได้เลยนะ ต่อให้เล่นในบ้านฮังการีวันนั้นบุกมาชนะเยอรมันได้ถึงบ้านเลย แล้วก็เสมอ สอง นัด สาม นัดหลังสุดนี่เยอรมันยังเอาชนะทางฮังการีไม่ได้ วันนี้มีโอกาสชนะก็มีแหละนะ แต่ว่าไม่น่าจะกินราคา เพราะราคาวันนี้ดูไปแพงไปหน่อยนะ ลูกครึ่งควบสองนี่มันต้องยิง สาม ลูกอะมันถึงจะได้กินเต็มอะซึ่งฮังการีมันก็ไม่ได้หมูขนาดนั้นนะ Head to Head ก็บอกแล้วนะ เยอรมันนัดที่สองก็น่าจะมีการจับทางการปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรบ้างแล้วล่ะ ก็คงเน้นเอาแค่ชนะเพื่อเก็บ หก แต้มเต็ม แล้วก็ทะลุเข้ารอบดีกว่านะ ดีกว่าจะไปใส่เต็มที่และโดนสวนกลับมาแพ้ขึ้นมานี่เกิดเรื่องใหญ่นะ เอาชัวร์ๆยิงทีละลูกดีกว่านะ ผมคิดว่าเยอรมันน่าจะเน้นผลนะ วันนี้คงไม่ยิงทะลุ สาม ลูกแน่นอนนะ ทางฮังการีก็ไม่ใช่มีทีเด็ดอะไรนะ ก็ยังมีคนนี้อยู่นะ โซบอสไลที่พร้อมที่จะพลิกเกมนะ วันนี้เชื่อว่าก็ฮังการีก็อาจจะมีโอกาสแพ้สูงแล้วนะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะแพ้เกินราคานะ วันนี้ทางเยอรมันต่ออยู่ลูกครึ่งควบสอง ผมให้เลือกลองไปทางฮังการี ส่วนอีก สอง คู่ คู่หัวค่ำคู่ สองทุ่มก็จะเป็นโครเอเชียเจอกับแอลเบเนียนะ คู่นี้โครเอเชียต่ออยู่ หนึ่ง ลูก โครเอเชียนัดแรกแพ้มานะ นัดนี้ไม่มีทางเลือกแล้ว เจอกับแอลเบเนียที่หมูตู้ที่สุดในกลุ่มก็ไม่น่าจะเหลือบากกว่าแรงโครเอเชียนะที่มีประสบการณ์ในบอลถ้วย โครเอเชียเนี่ยพอเล่นบอลถ้วยใหญ่เนี่ยแพ้นัดแรกแพ้ ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่ของพวกเขานะเขากลับมาได้เสมอนะแล้วก็พอกลับมาได้พอเล่นเป็นบอลตัวตัวนัดเดียวรู้เรื่องอย่างรอบ สิบหก รอบ แปด เนี่ยโครเอเชียอันตรายที่สุดนะทะลุเข้ารอบทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเป็นว่าเล่นนะขอให้ผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปได้นะโครเอเชียน่ากลัวตลอดเนาะแพ้ก็นัดแรกแพ้ หนึ่งศูนย์ ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะวันนี้มาเจอกับแอลเบเนียก็ไม่น่าจะมีปัญหานะรอลุ้นลูกที่สองดีกว่าโครเอเชียต่ออยู่หนึ่งลูกนะผมให้เลือกต่อไปทางโครเอเชียส่วนคู่ตีสองเป็นสกอตแลนด์เจอกับสวิตเซอร์แลนด์คู่นี้สกอตแลนด์โชว์ฟอร์มไม่ดีในนัดแรกนะโดนถล่มเละเลยห้าประตูต่อหนึ่งส่วนสวิตเซอร์แลนด์อัดทางฮังการีไป สามหนึ่ง สวิตเซอร์แลนด์ดูดีกว่านะราคาเลยเปิดมาให้ทางสวิตเซอร์แลนด์ต่ออยู่ครึ่งลูกวันนี้ผมก็คิดว่าทางสวิตเซอร์แลนด์ก็น่าจะเหนือกว่าสกอตแลนด์อยู่ในระดับหนึ่งแหละแต่ก็คงไม่มากไม่มายนะวันนี้คู่นี้บาดใจนะราคามันราคาขาดด้วยนะมุมเสมอผมว่ามันก็มีเหมือนกันนะผมคิดว่าสกอตแลนด์นะ สวมหัวใจสิงห์อีกนัดหนึ่งนะวันนี้ทางสวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่ได้เหนือกว่าสกอตแลนด์นะผมว่ามันเป็นบอลประมาณเกรดเกรดเดียวกันแหละแต่เพียงแค่สกอตแลนด์มันตื่นเต้นไปหน่อยนะเจอกับเยอรมันในนัดแรกก็เลยโดนไปเยอะวันนี้ผมว่ามันกัดฟันดีกว่านะกัดฟันลองสกอตแลนด์ดีกว่าบอลมันออกได้สามหน้านะสำหรับวันนี้เนาะคู่นี้ผมให้เลือกลองสกอตแลนด์นะก็คู่หลักของเรานะเป็นเยอรมันกับฮังการีคู่นี้ผมให้ลองไปทางฮังการีคู่ที่สองเป็นโครเอเชียกับแอลเบเนียนะโครเอเชียต่ออยู่ลูกหนึ่งผมให้เลือกต่อไปทางโครเอเชียคู่ที่สามสกอตแลนด์เจอกับสวิตเซอร์แลนด์สวิตต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้กัดฟันลองไปทางสกอตแลนด์สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้งสามแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ